ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องด่วนนะครับโดยนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ประกาศข้อกำหนดการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินฉบับที่สิบเจ็ดนะครับเป็นการยกระดับในเรื่องของการควบคุมสูงสุดในห้าจังหวัดนะครับถ้าออกนอกพื้นที่ห้าจังหวัดนี้เนี่ยจะต้องมีเอกสารรับรองนะครับแล้วก็ประกาศฉบับนี้มีผลในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในประกาศฉบับนี้กันนะครับ ครับข้อกำหนดฉบับนี้นะครับเป็นข้อกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินฉบับที่สิบเจ็ดนะครับซึ่งได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่หกมกราคมหกสี่นะครับโดยในรายละเอียดข้อกำหนดฉบับนี้นะครับในข้อที่หนึ่งเนี่ย การยกระดับการบังคับใช้มาตรการป้องกันโรคให้พนักงานเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อและผู้ดูแลรับผิดชอบสถานที่กิจกรรมหรือกิจการต่างๆดำเนินการเพื่อให้ผู้ใช้บริการผู้เดินทางและประชาชนทั่วไปเนี่ยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดด้วยการรักษาระยะห่างสวมหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยการล้างมือตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายและการติดตั้งระบบแอปพลิเคชันที่กำหนดตลอดจนยอมรับการกักกันตนตามระยะเวลาและในสถานที่ที่กำหนดหากอยู่ในข่ายที่ต้องรับการกักกันนะครับ รัฐบาลสนับสนุนให้ประชาชนติดตั้งและใช้ระบบแอปพลิเคชันหมอชนะซึ่งเป็นการพัฒนาและประสานความร่วมมือระหว่างภาคเอกชนและรัฐโดยกรมควบคุมโรคและสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนนะครับซึ่งประชาชนจะได้รับประโยชน์จากการได้รับแจ้งข้อมูลข้อแนะนำการปฏิบัติตนหรือคำเตือนเพื่อลดความเสี่ยงหรือเลี่ยงจากการติดเชื้อโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลที่อยู่ในเขตพื้นที่สถานการณ์ที่กำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดเพื่อให้การดำเนินการสอบสวนโรคและการเฝ้าระวังโรคเป็นไปด้วยความรวดเร็วควบคู่กับการใช้แอปพลิเคชันไทยชนะเพื่อให้การดำเนินการได้ผลสำลิดด้วยดี ต่อมาในข้อที่สองนะครับการยกระดับพื้นที่ควบคุมสูงสุดที่จำเป็นจะต้องมีมาตรการเข้มงวดอย่างยิ่งให้พนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจสอบและควบคุมการใช้เส้นทางคมนาคมหรือการใช้ยานพาหนะของประชาชนในการเดินทางเข้าออกพื้นที่สถานการณ์ที่กำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดซึ่งมีความเสี่ยงที่จะเกิดการระบาดของโรคเพิ่มขึ้นได้แก่จังหวัดจันทบุรีจังหวัดชลบุรีจังหวัดตราดจังหวัดระยองจังหวัดสมุทรสาครเพื่อสกัดกั้นและยับยั้งการระบาดของโรคอย่างรวดเร็วและเด็ดขาดโดยให้ตั้งจุดตรวจหรือจุดสกัดเพื่อคัดกรองการเดินทางเข้าออกพื้นที่อย่างเข้มข้นและให้ผู้ที่อยู่ในเขตพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยติดตั้งและใช้ระบบแอปพลิเคชันหมอชนะ บุคคลที่ประสงค์จะเดินทางออกนอกพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดต้องแสดงเหตุผลความจำเป็นในการแสดงบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรแสดงตนอื่นๆควบคู่กับเอกสารรับรองความจำเป็นที่ออกโดยพนักงานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในพื้นที่เว้นแต่เป็นบุคคลซึ่งได้รับการยกเว้นทั้งนี้นะครับก็ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า กระทรวงมหาดไทยกำหนดนะครับต่อมาในข้อที่สามการปราบปรามและลงโทษผู้กระทำผิดอันเป็นเหตุให้เกิดการระบาดของโรครัฐบาลมีเจตจำนงที่ชัดเจนและเด็ดขาดในการปราบปรามและลงโทษพนักงานเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ของรัฐรวมทั้งบุคคลใดก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการลักลอบการขนย้ายแรงงานต่างประเทศโดยไม่ได้ผ่านกระบวนการตรวจสอบการคัดกรองโรคและการกักกันตัวตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขรวมทั้งการปล่อยปละละเลยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เอื้ออำนวยหรือสมรู้ร่วมคิดให้มีการเปิดบ่อนการพนันขึ้นในพื้นที่ต่างๆซึ่งเป็นต้นตอของการระบาดของโรคแบบกลุ่มก้อนจนส่งผลกระทบอย่างรุนแรงซึ่งได้สั่งการและกำชับให้เจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจเนี่ยเร่งตรวจสอบเพื่อนำตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินการลงโทษตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วรวมทั้งจะได้แต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อกำกับดูแลการดำเนินการและเสนอมาตรการป้องกันมิให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวอีกต่อไปต่อมาในข้อที่สี่นะครับ โทษผู้ฝ่าฝืนข้อกำหนดนะครับเป็นความผิดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับผู้ติดเชื้อที่จงใจปกปิดข้อมูลการเดินทางหรือแจ้งข้อมูลเท็จต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อทำให้เป็นอุปสรรคต่อการสอบสวนโรคและควบคุมโรคเป็นผลให้เชื้อโรคแพร่ออกไปอาจเข้าข่ายเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อซึ่งเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับทั้งนี้ตั้งแต่วันที่เจ็ดมกราคมหกสี่เป็นต้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใน ประกาศฉบับที่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับก็เน้นย้ำเลยนะครับเขายกระดับพื้นที่ควบคุมสูงสุดในห้าจังหวัดนะครับก็คือจังหวัดจันทบุรีชลบุรีตราดระยองสมุทรสาครนะครับตรงนี้เนี่ยผู้ที่จะประสงค์จะเดินทางออกนอกพื้นที่ควบคุมเนี่ยจะต้องมีหนังสือมีเอกสารรับรองซึ่งออกโดยพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับที่แสดงเหตุผลความจำเป็นที่จะเดินทางออกนอกพื้นที่นะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ